กราบสวัสดีท่านคณะกรรมการและเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับกับผมนายสายันน้อยใหญ่วันนี้จะมาขอนำเสนองานวิจัยในชั้นเรียนเรื่องการพัฒนาผลการเรียนรู้ของนักเรียนปวช 3 สาขาวิชาการท่องเที่ยว วิชามัคคุเทศก์เรื่องประเภทของบัตรมัคคุเทศก์โดยการสอนแบบใช้คำถามร่วมกับสื่อประสม ผู้วิจัยนายสายันน้อยใหญ่แผนกวิชาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและการโรงแรมวิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการราชดำเนินปีการศึกษา 2565 ครับ ความสำคัญและความเป็นมาของปัญหา ปัจจุบันนี้สาขาการท่องเที่ยวนะครับ ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ซึ่งในปัจจุบันนะครับ เราจะเห็นว่าวิวัฒนาการโลกเทคโนโลยีเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้อง การจัดการเรียนการสอนในปัจจุบันนี้นะครับ เราได้มีการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้นะครับ ซึ่ง จาก สิ่งที่พูดมานะครับ ผมได้นำรูปแบบนะครับมาใช้นะครับในการจัดการเรียนการสอน ผู้วิจัยในฐานะผู้สอนในรายวิชามัคคุเทศก์เรื่องประเภทของบัตรมัคคุเทศก์จึงสนใจที่จะมีการสอนนะครับปฏิบัติร่วมกับสื่อประสม เพื่อจะให้ผู้เรียนนั้นเกิดการเรียนรู้ตามวัตถุประสงค์ของวิชามัคคุเทศก์เรื่องประเภทของบัตรมัคคุเทศก์อย่างครบถ้วนและมีประสิทธิภาพมากขึ้น วัตถุประสงค์ของการวิจัย 1 เพื่อศึกษาประสิทธิภาพของการเรียนรู้ โดยการสอนแบบใช้คำถามร่วมกับสื่อประสมของผู้เรียนระดับปวช 3 สาขาวิชาการท่องเที่ยว วิชามัคคุเทศก์เรื่องประเภทของบัตรมัคคุเทศก์ 2 เพื่อเปรียบเทียบผลการเรียนรู้การเรียนและหลังเรียน วิชามัคคุเทศก์เรื่องประเภทของบัตรมัคคุเทศก์โดยการสอนแบบใช้คำถามร่วมกับสื่อประสม 3 เพื่อศึกษาความพึงพอใจของผู้เรียนต่อวิชามัคคุเทศก์เรื่องบทบาทหน้าที่ของมัคคุเทศก์โดยการสอนแบบใช้คำถามร่วมกับสื่อประสม กรอบแนวคิดในการวิจัยครับ ตัวแปรต้นของผม การสอนแบบใช้คำถามร่วมกับสื่อประสม ตัวแปรตามนะครับ ประสิทธิภาพการเรียนรู้โดยการสอนแบบใช้คำถามร่วมกับสื่อประสมของผู้เรียน วิชามัคคุเทศก์เรื่องประเภทของบัตรมัคคุเทศก์ 2 ครับ ผลการเรียนรู้ก่อนเรียนและหลังเรียนนะครับ แล้วก็ตัวแปรตามในตัวที่ 3 ก็คือความพึงพอใจของผู้เรียนต่อวิชามัคคุเทศก์เรื่องประเภทของบัตรมัคคุเทศก์ครับ ขอบเขตของการวิจัยนะครับ ประชากรและกลุ่มตัวอย่างนะครับ ประชากรที่ใช้ในครั้งนี้นะครับ ก็เป็นนักเรียนระดับปวช 3 จำนวน 25 คนนะครับ ต่อไปเนื้อหาที่ใช้ในการทดลองนะครับ เป็นเนื้อหาในรายวิชามัคคุเทศก์รหัสวิชา 207022008 นะครับ ตามหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช พุทธศักราช 2565 ครับ ประเภทวิชาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะครับ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาเอกอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการนะครับ ระยะเวลาที่ใช้ในการทดลองนะครับ ก็เป็นภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 ใช้เวลาจำนวน 4 คาบ คาบละ 50 นาที เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยนะครับ เป็นแผนการสอนวิชามัคคุเทศก์เรื่องของประเภทของบัตรมัคคุเทศก์นะครับ 2 ก็คือสื่อผสมวิชามัคคุเทศก์เรื่องของประเภทของบัตรมัคคุเทศก์นะครับ ก็จะมีเอกสารประกอบการเรียนในส่วนของวิชา เกี่ยวกับประเภทของบัตรมัคคุเทศก์นะครับ 3 ก็จะมีในส่วนของสื่อในที่นี้ก็จะมีสื่อออนไลน์จากกรมการท่องเที่ยวกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาจำนวน1ตอนนะครับท่านคณะกรรมการหรือเพื่อนๆทุกท่านนะครับ สามารถสแกนนะครับ QR code จาก YouTube สามารถเข้าไปชมได้นะครับ 3 ก็จะเป็นแบบทดสอบวัดผลการเรียนรู้ทางการเรียนก่อนเรียนและหลังเรียนวิชามัคคุเทศก์นะครับ เรื่องของประเภทของบัตรมัคคุเทศก์ 4 เป็นแบบประเมินความพึงพอใจนะครับ แล้วก็ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการดำเนินการทดลองนะครับ ก็จะขั้นตอนเนี่ยเราก็จะมีแบ่งออกเป็น4ขั้นตอนมีขั้นเตรียม ขั้นดำเนินการ และก็ขั้นสรุปและขั้นประเมินผลนะครับ ผลการวิเคราะห์ข้อมูลเราจะแบ่งออกเป็น3ตอนนะครับ จากตารางที่1นะครับจะพบว่ากลุ่มตัวอย่างส่วนใหญ่นะครับได้คะแนนแบบทดสอบก่อนเรียนเนี่ยจะได้แค่6คะแนนนะครับ ก็คือคิดเป็น 48% นะครับ ส่วนใหญ่นะครับหลังจากได้คะแนนแบบทดสอบ8คะแนนนะครับจากเต็ม10คิดเป็นร้อยละ44ส่วนใหญ่ได้คะแนนแบบทดสอบหลังเรียน9คะแนนและ10คะแนนนะครับจากคะแนนเต็ม10นะครับคิดเป็นร้อยละ64คะแนนนะครับตารางที่2นะครับค่าประสิทธิภาพ80ต่อ80จากตารางที่2จะพบว่าค่าเฉลี่ยอัตราส่วนของคะแนนแบบฝึกหัดเท่ากับ 80.77 และอัตราค่าเฉลี่ยของคะแนนแบบทดสอบหลังเรียนเท่ากับ 84.62 และประสิทธิภาพของการสอนแบบใช้คำถามร่วมกับสื่อผสมเท่ากับ 80.77 ต่อ 84.62 ซึ่งอยู่ในเกณฑ์ 80 ต่อ 80 นั่นเอง ตอนที่2ครับเป็นตารางเปรียบเทียบนะครับจากตารางที่3จะพบว่าค่าเฉลี่ยของคะแนนก่อนเรียนเท่ากับ 5.80 และค่าเฉลี่ยของคะแนนเท่ากับแบบทดสอบหลังเรียน 8.80 ผลและผลรวมและผลต่างนะครับทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียนมีค่าเฉลี่ยเท่ากับ 75 ผลรวมของผลต่างกำลังสองของคะแนนทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียนมีค่าเฉลี่ยเท่ากับ 251 นั่นเอง 251 นะครับ ภาพนี้นะครับเป็นภาพตารางที่4นะครับเป็นตารางเปรียบเทียบผลการเรียนนะครับก่อนเรียนและหลังเรียนนะครับเราจะเห็นว่ามีนัยสำคัญทางสถิติที่ 0.01 นะครับ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าการสอนแบบใช้คำถามร่วมมีประสิทธิภาพสามารถพัฒนาผลการเรียนรู้ทางเรียนของผู้เรียนให้สูงขึ้นได้นะครับตอนที่3เป็นแบบสอบถามความพึงพอใจของผู้เรียนนะครับจากตารางที่5จะพบว่าความพึงพอใจของผู้เรียน นะครับของกลุ่มตัวอย่างที่มีต่อการสอนแบบใช้คำถามร่วมกับสื่อผสมในวิชามัคคุเทศก์เรื่องของประเภทของบัตรเนี่ยพบว่าผู้เรียนมีความพึงพอใจในการจัดการเรียนรู้มีค่าเฉลี่ยเนี่ย 4.54 และค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานเนี่ย 0.50 ซึ่งอยู่ในเกณฑ์มากที่สุดจากการพิจารณาเป็นรายข้อจะพบว่าผู้เรียนนั้น มีความพึงพอใจมากที่สุดเนื้อหามีความเหมาะสมนะครับและมีค่าเฉลี่ย 4.64 นะครับ ผลสรุปผลการวิจัยนะครับ ใช้คำถามร่วมกับสื่อผสมระดับปวช 3 นะครับ อยู่ที่ 80.77 นะครับ อยู่ในเกณฑ์ 80 ต่อ 80 ผลการเปรียบเทียบนะครับ วิชามัคคุเทศก์นะครับ พบว่าผู้เรียนมีคะแนนสูงกว่าก่อนเรียนนะครับ 80 มีนัยยะอยู่ที่ 0.01 นะครับ มีความพึงพอใจนะครับ 4.54 ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานอยู่ที่ 0.50 อยู่ในเกณฑ์มากที่สุด จากการพิจารณาเป็นรายข้อพบว่าผู้เรียนมีความพึงพอใจมากที่สุดนะครับ ข้อเสนอแนะจากการวิจัยพบว่าผู้เรียนนะครับ มีทางการเรียนสูงขึ้นเมื่อใช้การสอนแบบคำถามร่วมกับสื่อผสมดังนั้นในรายวิชาอื่นอาจจะมีการนำการสอนไปใช้ได้นะครับ ข้อเสนอแนะเพื่อการทำวิจัยครั้งต่อไปควรมีการศึกษาเชิงเปรียบเทียบ การสอนแบบใช้คำถามร่วมกับวิชาอื่นๆ 2. ควรมีการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับการนำไปใช้นะครับในระดับชั้นอื่นๆ หรือทักษะวิชาชีพอื่นๆนะครับ เช่นเดียวกันได้ อันนี้เป็นภาพของการเรียนนะครับ กิจกรรมในรายวิชา แล้วก็ไปสู่การแข่งขันต่างๆนะครับ การลงมือสู่ภาคปฏิบัตินะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านคณะกรรมการและเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ ที่รับชมรับฟังคลิปในครั้งนี้ขอบคุณมากๆครับ